สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง อิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูกันอยู่นะครับ วันนี้เรามาทำกระมังฟักนะครับ อาหารนี้ก็ผสมไว้ละ ไม่ได้ถ่ายตอนที่ เอาอาหารลงกระบะนะครับ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราใช้อะไรบ้าง อาหารก็ เหลวๆหน่อยอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเราดูเผินๆในเนื้ออาหารจะมี เป็นชิ้นๆปนอยู่ ชิ้นๆปนอยู่ก็คือ มันเส้นนะครับมันเส้น ส่วน ที่เป็นเนื้อละเอียดอย่างนี้ก็คือ กากมันนะครับ วัตถุดิบหลัก2ตัวที่ใช้อยู่ แล้วก็มีหัวอาหาร ผสมอยู่ด้วยนะครับ 25% มีมันเส้นนะครับ มาเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ ก่อนที่จะมาอยู่ในเนี้ย หน้าตาเขาเป็นยังไง พอดีมีเพื่อนๆชาวต่างชาตินะครับอยากให้ทำ ซับภาษาอังกฤษให้ เพราะบางส่วน คือเขาไม่สามารถฟังภาษาไทยได้อยู่แล้ว เขาก็อาศัยดูรูปดู วิดีโอนะครับแต่บางส่วนเขาก็ ดูไม่ออกว่ามันเป็นอะไร ในส่วนที่มัน สำคัญเดี๋ยวผมก็จะทำเป็น ภาษาอังกฤษวิ่งให้นะครับขึ้นให้ มาดูนะครับ วันนี้เราใช้ อาหาร ในกองอาหารที่ เราไปซื้อมาเตรียมไว้ใช้งานนะครับ วันนี้เราใช้อาหาร ส่วนผสม3อย่างนะครับอย่างแรกที่ใช้เยอะที่สุดก็คือตัว กากมันตากแห้งนะครับใครจะใช้เป็นกากมันอบแห้งก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบเป็นแบบที่เขาบดเป็นผงๆก็ได้นะครับ ถ้าบดก็จะเป็นผงละเอียดอย่างเงี้ย แต่เนี้ยเป็นตากลานไม่ได้บดก็จะมีแบบ ปนก้อนๆมาบ้างนะครับ ก้อนๆนี้เราแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะละลายนะครับ ใช้ตัวนี้2ส่วน จาก4ส่วนนะครับก็หมายความว่าใช้ตัวนี้ 50% 50% โดยการ ตวงนะครับไม่ใช่โดยการชั่ง โดยการตวงสมมุติว่าถ้าเราผสม4ยังไงเดี๋ยว เอาอย่างนี้กันเวลาเราผสมนะครับเราก็ใช้ตัวเนี้ย2ถ้วยนะครับ ผสมลงไปอย่างเงี้ย ใช้ตัวนี้นะครับ2ถ้วย ใช้ ตากแห้งนะครับ2ถ้วย ใช้มันเส้นนะครับ ตัวนี้คือตัวมันเส้นนะครับ มันเส้นเห็นชัดไหม มันเส้นก็จะเป็นชิ้นๆนะครับมันเส้น ก็คือ มันหัวมันสำปะหลังที่เขามาสับๆๆนะครับ แล้วก็ตากแดดมันไม่ได้เป็นเส้นหรอกมันเป็นแผ่นๆอย่างนี้แหละแต่เขาเรียกมันเส้นนะครับ ใช้มันเส้น1ส่วนนะครับ ใช้ตัวนู้น2ส่วน ใช้มันเส้น1ส่วนนะครับ ใช้มันเส้น1ส่วน3ส่วนแล้วนะครับ แล้วก็ใช้หัวอาหารนะครับ หัวอาหาร ปิดยี่ห้อหน่อยนึง <laughs> เดี๋ยวไปละเมิดลิขสิทธิ์อะไรไม่แน่ใจนะครับ ผมใช้เป็นหัวอาหาร วัวนะครับใช้หัวอาหารวัว โปรตีนที่ใช้อยู่ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ นี่โปรตีนที่ใช้อยู่นะครับ โปรตีนนะครับตัวนี้ใช้โปรตีนอยู่ที่ 16% นะครับโปรตีน 16% ถ้าเพื่อนๆจะใช้อาหารหมูก็ใช้ได้นะครับใช้ตัวโปรตีน 12% ทำไมใช้ตัวนี้เพราะว่า ราคาถูกนะครับ เหตุผลง่ายๆเลยก็คือราคาถูกกว่าสูตรอื่น แล้วก็ หาซื้อง่าย ผมก็ใช้ ยี่ห้อนี้กระสอบน้ำเงินน้ำเงินนี้อยู่นะครับ ตาลายนิดนึง ใช้ไว้แล้วก็ไม่ได้ เน้นปากกระสอบไว้นะครับ เม็ดก็จะอย่างนี้นะครับ สีเทาๆหน่อย สีเทาๆหน่อยจะดีนะครับละลายน้ำไว ก็ใช้ตัวนี้1ส่วนนะครับ ใช้ตัวนี้1ส่วน นี่นะครับ เราก็ผสมสัดส่วนนี้แหละจะใช้มากจะใช้น้อยก็แล้วแต่แต่ว่าใช้สัดส่วนนี้นะครับ แล้วก็น้ำนะครับ น้ำก็ใส่เยอะเลยแหละ ใส่จน เหลวนะครับ ถ้ามันไม่เหลว ก็ เติมนะครับ ใส่อย่างนี้แล้วก็แช่ทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมง ใช้น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ใส่อย่างนี้แล้วนะครับแช่ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง พอแช่ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเสร็จ เราก็ มาดูว่ามัน เหลวไหมนะครับ ถ้ามัน ยังไม่เหลวก็เติมน้ำ ถ้ามันเหลวเกินไปทำไงครับ ถ้ามันเหลวเกินไปก็ เพิ่มส่วนผสมของอาหารเข้ามานะครับ แต่ส่วนมากมันจะไม่เหลวเกินไปหรอก เพราะว่าตัวนี้มันดูดน้ำเยอะนะครับ ถึงเราใส่ไว้อย่างเยอะ พักเดียวมันก็ดูดแห้งหมดนะครับ เขาดูดน้ำเยอะมาก สมมติว่าเราแช่ไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ1 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว เรา ดูเรื่องความชื้นเรื่องน้ำอะไรเนี่ยได้แบบอย่างนี้แล้วนะครับ เหลวๆอย่างนี้แล้ว ก็ตักไปใช้ได้เลยนะครับ ตักไปใช้4ถ้วยนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ภาชนะอื่นก็ กะเอานะครับ4ถ้วยนี้ นะครับ4ถ้วย ถ้วยประมาณนี้นะครับ4ถ้วย อาหารก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ ไม่ถึงครึ่งกะมังนะครับ ประมาณ 30% ของความจุกะมังนะครับ ได้อย่างนี้แล้วก็ เปลือกมะพร้าวสับนะครับ ไปซื้อที่เขาสับไว้แล้ว จะดีกว่ามานั่งสับเองนะครับ ถ้าใครไม่มี หาไม่ได้จริงๆ ก็ใช้เป็นชิ้นๆก็ได้นะครับ แต่ผม แนะนำให้ใช้แบบสับดีกว่า ใช้แบบนี้ดีกว่านะครับ โรยลงไปเลย โรยลงไปจนเต็มหน้าอาหารเนี่ยนะครับ ประมาณ4กำมือ ไม่เต็มเท่าไหร่เพิ่มให้อีกนิดนึง ประมาณนี้นะครับ เต็มหน้าอาหารนะ4กำมือ5กำมือก็ ใส่ไปนะครับ ไม่เป็นไร เยอะก็ไม่เป็นไร จากนั้นปล่อยพ่อแม่พันธุ์ได้เลย นี่ตัวเมียนะครับ พ่อแม่พันธุ์เราก็ ปล่อยอยู่ที่3คู่นะครับ ตัวผู้พอ
เท่ากัน จำนวนตัวเท่ากัน
ปล่อยไว้ที่3คู่นะครับ แค่นี้เสร็จแล้ว ยกไป เก็บตั้งไว้ได้นะครับยกไปตั้งไว้ในจุดที่เรา เป็นจุดเพาะเลี้ยงผมก็จะไปโรงเรือนอยู่ฝั่งโน้นนะครับเป็นโรงเรือนที่ ล้อมตาข่ายตาถี่ ไว้นะครับกันตัวพ่อแม่พันธุ์ออกบินออกไป ข้างนอกนะครับ เนี่ยมันเส้น ก็แค่นี้นะครับผสมอาหารแค่นี้แหละง่ายๆ สูตรที่ง่ายที่สุดนะครับ ถ้า สัดส่วนอัตราส่วนมันไม่ได้ตามนี้เป๊ะๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ หมายความว่าถ้ามัน ผสมออกมาแล้วมันไม่ใช่กากมัน2ส่วนมันเส้น1ส่วนหรือว่า อาหาร1ส่วนนะครับมันจะผิดเพี้ยนไปบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปซีเรียสกับตรงนี้มากนะคือให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับถ้ามันอยู่สัดส่วนประมาณนี้เนี่ย อาหารออกมาแล้วมันจะไม่เหม็นนะครับไม่เหม็นเปรี้ยว คือถ้าเราใส่หัวอาหารน้อยไปเนี่ยมันจะเหม็นเปรี้ยว กากมันเยอะหัวอาหารน้อยเนี่ยมันจะเหม็นเปรี้ยวนะครับ ถ้าเราใส่กากมันน้อยหัวอาหารเยอะ มันก็จะเหม็นเน่ามันจะเหม็นตุนะครับ เพราะฉะนั้นสัดส่วนประมาณนี้คือสัดส่วนที่อาหารเราจะไม่เหม็น ไม่ว่าจะทำกำมังฟัก หรือว่าจะขุนจะเติมอะไรผมก็ใช้สูตรนี้ตลอดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีมันเส้น ก็ใช้แต่ กากมันก็ได้นะครับ ถ้ามีแต่กากมันไม่มีมันเส้นก็ใช้กากมัน2ส่วน ผสมหัวอาหาร1ส่วนนะครับ หรือถ้ามีแต่มันเส้นไม่มีกากมัน ถ้าเรามีแต่มันเส้นไม่มีกากมันนี่จะยากหน่อย เพราะว่าตัวมันเส้นมันจะมีความหยาบนะครับเวลาผสมอาหารแล้วมันจะหยาบ มันจะไม่ดูดน้ำมันจะน้ำนองอะไรอย่างนั้นนะครับก็ ผมแนะนำให้หา เป็น รำข้าวก็ได้นะครับ ใช้รำข้าวสักหน่อยนึงนะครับ ไม่ต้องถึง1ส่วนอ่ะถ้าเรามีมันเส้นอย่างเดียวเราก็ใช้มันเส้น2ส่วนนะครับ ใช้รำข้าวสักครึ่งส่วนแล้วก็ใช้หัวอาหาร1ส่วน ก็ใช้ได้เหมือนกัน <coughs> น่าจะแค่นี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับ คลิปนี้มาแนะนำ การทำอาหารการผสมอาหารนะครับ จุดประสงค์ก็ จะอธิบายให้เพื่อนๆชาวต่างชาติที่ ติดตามอยู่นะครับ ได้เข้าใจในเรื่องส่วนผสม ขอบคุณที่ ติดตามรับชมกันไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม